สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง JibsyJ สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปพาไปหาไพ่สภาพอากาศกัน ซึ่งคลิปนี้จะพิเศษนิดนึง เพราะว่าคนที่ทำคลิปนี้ให้เป็นน้องผู้ติดตามช่องของเรานี่เองมีชื่อว่าน้องเวกติส ก็ต้องขอบคุณน้องมากๆเลย
Trade's good and all, but I'm hankering to play some cards.
โดยที่วัน นี้เนี่ย ก็จะพาไปหา
Gwent.
นักสมุนไพรที่ Kvalheim เราก็ไปที่กระท่อมของเขาแล้วก็ชวนเขาเล่นไพ่โดยที่เขาจะใช้ไพ่ในสำรับ Scoia'tael ส่วนเราจะใช้ไพ่ในสำรับ Monster ก็เป็นไพ่คู่ฮิตกับจิ๊บเลย เพราะว่าที่ใช้ไพ่สำรับเนี้ยเนื่องจากว่าจิ๊บว่ามันมีไพ่แบบแผนเยอะ แล้วก็สามารถเอามาเล่นได้หลายรูปแบบด้วย ก็เริ่มก่อนเลยทางฝั่งนู้นเขาก็ลงมาห้าแต้มก่อนเลย เราก็จะไม่หนีห่างกับเขามากก็คือจิ๊บก็จะพยายามอย่างที่เคยบอกค่ะ ก็คือว่าหนึ่งแต้มสองแต้มอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเขา ก็ลงหกไป อ่าทางฝั่งนู้นเล่นของใหญ่ด้วยกันใช้ไพ่ฮอนเพิ่มเป็นสิบคะแนน จิ๊บก็จะลงไพ่แบบแผนเพื่อรวมพลคนชื่อเดียวกันออกมาก็ได้มาแค่คนเดียวเอง ของเขาก็ใช้ไพ่แบบแผนเหมือนกัน คะแนนนำโด่งไปเป็นสิบเก้าแล้ว เพราะฉะนั้นจิ๊บก็จะเก็บไพ่ของตัวเองกลับมาเพื่อที่ว่าจะไปเล่นใน turn ถัดไป ก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ยสำหรับไพ่ Scoia'tael เนี่ยความสามารถพิเศษของเขาก็คือ เขาจะสามารถเลือกได้ว่าจะให้ใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตอนเริ่มเกมจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเรา เขาเลือกที่จะเริ่มก่อน โอเค ตอนนี้จิ๊บก็ปล่อยให้เขาชนะไปเพื่อที่ว่าเราจะรักษาไพ่ของเราแปดใบไว้เล่นใน turn ถัดไป เพราะว่าเขาเหลืออยู่แค่ห้าใบเท่านั้น สำหรับ monster นั้นความสามารถพิเศษก็คือทุกครั้งที่จบ turn ทางสำรับจะเหลือไพ่ไว้ให้เราหนึ่งใบบนกระดานเสมอ เขาผ่านแล้วจริงๆจะไม่ต้องลงก็ได้แต่เพื่อความชัวร์ขอลงไว้ก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติเราผ่านแล้วเขาลงเนี่ยเราก็จะลงอีกไม่ได้ อ่า ก็ตอนนี้มาถึงตาที่สามอย่างรวดเร็วเลย จิ๊บก็ใช้ไพ่แบบแผนเรียกพวกเดียวกันออกมา เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือข้อดีของ monster ข้อเสียคือถ้าโดนไพ่ frost หรือว่าไพ่น้ำไพ่น้ำแข็งโจมตีเนี่ย ก็จะทำให้แต้มลดลงอย่างเยอะเลย จิ๊บเลือกที่จะโจมตีตัวเองก่อนโดยการใช้ไพ่สภาพอากาศ เพราะว่าจิ๊บมีไพ่อากาศแจ่มใสที่สามารถเคลียร์อากาศได้ จิ๊บต้องการให้เขาเอาสองใบนั้นออกมาใช้ก่อน เพื่อที่จะรู้ว่าจิ๊บจะเอาไพ่ฮอนของจิ๊บเนี่ยไปลงในแถวไหน ต้องบอกไว้ก่อนว่าไพ่ฮีโร่เนี่ย นอกจากจะไม่โดนลดค่าพลังจากเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่สามารถเอาเอฟเฟกต์ไปเพิ่มให้เขาได้ด้วย อย่างไพ่ฮอนก็จะใช้งานกับเขาไม่ได้ จะใช้ได้แค่เฉพาะแถวบนกับแถวล่างเท่านั้น ตอนนี้เขาเหลือไพ่แค่ใบเดียว จิ๊บก็จะเคลียร์สภาพอากาศ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจิ๊บคิดว่าจะใช้ไพ่ฮอน เพราะว่าไพ่ผู้นำของจิ๊บเนี่ยก็คือไพ่ที่เรียกออกมาได้ทุกสภาพอากาศนั่นเอง เขาก็ผ่านแล้ว เพราะฉะนั้นจิ๊บก็ใช้ไพ่ฮอนเพื่อเก็บแต้มสวยๆเป็น ห้าสิบเจ็ด แต้ม ชนะแบบขาดลอยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ที่ได้คือไพ่อะไร เราก็ได้ไป สิบ เหรียญ แล้วก็ไพ่ที่ได้ก็คือไพ่ Frost ก็คือไพ่แช่น้ำแข็งนั่นเอง จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมวิดีโอถัดๆไปด้วยนะ